สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับวันนี้ครับก็มาถึงนะครับสำหรับโปเกมอนเดย์นะครับวันที่27กุมภาพันธ์นะครับก็จะฉายตอนที่3ทุ่มนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรบ้างบอกเลยว่าผมไม่คาดหวังเลยครับว่ามันจะออกเจน9หรือเปล่าหรือจะออกเกมใหม่หรือเปล่านะครับแต่ก็ขอให้มันออกมาดีๆหน่อยเถอะแล้วกันนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะวาร์ปนะครับไปตอนที่ใกล้ๆเลยละกันนะครับ oh. ทำไมตอมนนักถอยหลังรู้สึกว่ามันมันตื่นเต้น <c oughs> คือคือมันตื่นเต้นมากเลยคือเมืม่อกี้บอกว่ามันไม่คาดหวังใช่ป่ะแต่พอมันนักถอยหวังรู้สึกว่ามันก็เฮ้ยจ,จริงๆเลยคือคือถ้าแบบขดาวอันนี้นะผมอยากได้อะไรผมอยากได้ Pocket Tournament ภาคใหม่ <c oughs> ผมอยากเล่นเกมนี้ อีกภาคหนึ่งขอแค่หรือไม่ก็นี่ก็ได้เป็นโปเกมอนสเตเดียมก็ได้เอโปเกมอนโคลสเซียมโปเกมอนแบทเทิลเรวิวชั่นอะไรก็แล้วแต่อืมเอาแบบจัดจ้านมาเลยก็ได้นะฮะแต่เจนเก้าไม่ค่อยหวังเท่าไหร่วะ่ะรู้สึกว่าถ้าเกิดมันจะออกน่าจะออกเป็นพวกหรือเรื่องเสริมหรือเปล่าของอาซิอุสนะครับตอนนี้ เพื่อนๆที่อยู่นี่คือน่าจะดูคลิปที่ผมเล่นจบไปแล้วนะครับจริงๆผมเล่นไปไกลามากน่าจะรออีกประมาณสิบกว่าพาร์ตครับสิบกว่าพาร์ตได้เลยโอเคเดี๋ยวกันแล้วนะฮะอีกประมาณยี่สิบสามวิครับหายใจไม่ทั่วเลยครับหายใจไม่ทั่วเลยอะ่ะก้าวแปดเจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งมาอีกชีฮาระอีกแนวโอเคน่าจะมากล่าวเปิดงานครับปกตินะพี่แกจะเปิดก่อนเสมอพอเปิดเสร็จพูดใช่ไหมทิ้งทิ้งให้อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะรู้สึกว่าจะชื่อว่าเอ่อ อุซูมิยะสักอย่างนะครับเฮ้ยเห็นเห็นพี่กชูข้างหลังไหมครับมันขยับครับหรือเป็นคำใบ้วะโปเกมอนจคถีบปะวะโปเนักสือเพราะว่ามันมีข่าวว่ามันจะมีพัฒนาว่าจะออกภาคสอง ที่พวกเราดูอยู่น,นั่นแหละมันเป็นในในใโรงหนังอนะ่ะมันคือภาคที่ดูค่อนข้างจะลูบรัดหน่อยแต่ไอีภาคที่เล่นใน TDS อ่ะมันยังดูไม่ยังไม่สุดนะ,ะต้องมีภาคต่อโอเคเอาละน,นั่นไงเฮ้ยปิกาจูเป็ทักทายด้วยอ่ะส่งไม้ต่อมานะครับก็คือเขาเอ่อวันนี้ก็จะเป็นวันจุดเริ่มต้นของภาคแรกนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะสัส้นๆง่ายๆฮะ ต่อไปครับอ่ามีการอัปเดตครับโปเกมอนโกจนเจ็ดปะน่าเจนเจ็ดแล้วมั้งเพราะว่ามันยังไม่มีสตาร์เตอร์เจนเจ็ดเลยอะอาลูลาถ้าเจนเจน็ดโอเคแหมมามาเป็นเอ่อชายหาก็รู้ละขนนกเมื่อกี้ขนนกของโมโครนะครับอืมอโรูลา ดีแคดีดีดีโอ้ตงกว่าวันนั้นวันนั้นจะมาถึงเขาก็จะมีนักชิออโรล่ามาให้จับนะครับง่ายๆข่าวอะไรเกมอะไรเกมอื่นโอเคมาสเตอร์ E-X ต้องแจกเพชรแหละเพราะว่ามันมีหลุดมามันเป็นตัวละครที่มันเป็นตัวละครชื่อวีคิบานะมีฮารุกะแล้วก็มีสกายล่าอืม มันทำเธอเลอ่ออย่างวะเหมือนจะทำแล้วนะเพราะผมเห็นเป็นตัวหลุดออกมาเป็นเป็นภาพภาพต่างหากอ่าโอเคชัดเจน<อ>ครับมันมันเป็นถ้าเกิดใครเล่นเล่นอยู่แน่จะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีอัปเดตนี้เข้ามานะครับมิตูรีโรสบอกเลยว่าผมนี่แบบฟาร์มเพชรอย่างเดียวใช่ถูกต้องถูกต้อง <laughs> นี่เลย ดีอาร์สนะครับรู้สึกแปลมก้าได้มไม่โดนตู้นี้ผมไม่โดน ผมจะโดนนะผมจะไปโดนพวกตู้ที่แบบว่าเป็นตัวละครไอ,อตัวคนก็เรื่องนึงแต่ตัวผมว่าต้องเก่งมากๆเหมือนไอเนี่ยเหมือนดัสเมนในฮอสมา<อ>หรือจะเป็นมูกเกนไดนาเอจะเ,เ,เอาหมดตอนนี้ปั้นร้อนหมดแล้วอยาให้ลองเพชรแล้วเปิดตุนจบพรีเซนต์นี้นะครับรับไปเลยครับสามพัเพชรครับอง ครับดองไว้สองจุด้าเองรอมันสามมันต้องมีตัวที่เด็กกว่านี้ <c oughs> อ่ะต่อไปอะไรอีกเออผมว่าก็ไม่ผลเกมนี้จริงๆเออรู้สึกมาสเตอร์กับคาเฟ่มันออกมาเวลาไล่เรียกกันเลยนะ หลายคนที่เล่นก็เล่นติดเลยนะครับสนุกแต่ผมเล่นไม่ติดครับไ <laughs> <c oughs> ม่ใช่สาตาไ <laughs> สาตลา์อะไรดูนะคลิปนี้มันมีเวลาแค่1 4นาทีนะฮะ <c oughs> ลืมบอกไปเ่อใครยังไม่ทราบมีแค่14นาที <c oughs> แล้วมันก็พยายามจะอธิบาย <c oughs> นะครับ <c oughs> เราได้ดูเวลาครับว่าเวลามันผ่านไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมันจะกดดันไปหน่อยไม่อยากคาดหวังแต่ก็แอบคาดหวัง่ะคิปแล้วสคลิปแล้วรู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวนะมันังมาเหลือให้เกมนะมันต้องมียู่ไนมันจะมียู่ไนมีมีดมอนเพลร์มีซอสชิลมีอัสเซอุสมีอะไรอ่ะอยู่ไหนมาอย่าบอกว่าของเก่าอ่ะคือถ้าเกิดใครติดตามเล่นอยู่ไนตลอดผมผมเล่นตลอดเล่นเกือบทุกอาทิตย์ผมเล่นอยู่แล้วมันจะมีฮูป้าไอตัวใหม่ตอนนี้มันยังยังเล่นในโรงแร้งไม่ได้ถ้าให้ดีนะ ต้องมีตัวละครตัวใหม่อันนี้โหมดใหม่โหมดที่ไม่มีคูดาวจับได้เต็มที่เล่นได้ทุกตัวเขอตัวใหม่ดิสักตัวดิเปิดตัวขนาดนี้เอาตัวใหม่มาหูป้าคุณก็รู้เลยคนเล่นมันรู้แม่งกับวร์ปลงกลับบ้านแล้วกลับไปใหม่วิธีเล่นเปลี่ยนไปเยอะ into Hoopa u n bound ไปกันต่อครับไปกันต่อและครณจได้ับอนุญ o l p a e r s t e ทุกคนที่เข้าเกมน n ี้ m e ได้ชุดด้วยนะครับเป็นเสื้อของ Pokemon Day ไม่ผมไม่ใส่ใส่ชุดเดิมตั้งแต่ตอนแรกเลย เฮ้ยเฮ้ยโัวใหม่อะไรอะไรอะไรดูแลดันโอเคก็รู้สึกดีที่มีตัวใหม่แต่คือผมก็ไม่เล่นอยู่ดีตำแหน่งมันมีคนเล่นอยู่แล้วอะไรไปเล่นน้ำบอลเชอร์รี่เพิร์ลอะไรอ่ะมีอัปเดตอะไรเอ่ยอันเนี้ยผมเล่นคาไว้ไม่เล่นต่อเลยอ๋อรู้แล้วเชมิน มีคนเ็าทำบั๊กหมดแล้วนี่แต่ยังรู้ว่ามันจะทำยังไงถึงจะเข้าไปได้นะครับเต็มที่นะควรจะแจกฟรีเพราะว่าคนแม่งรู้แล้วมันน่าจะไปเอากันหมดแล้วจดหมายของดรออกโยนะฮะกเค่มมายาที่ชื่อว่าชาเม่งไม่เขียนชาแมนโอเคโอ้ให้ฟรีนะครับรับฟรีรับฟรี ดีอรดีดีดีใครยังไม่ได้ไปจับมาฮะโอเคอะไรอีกเหลืออะไรอีกซอชิลอีกไหมอาซิวส์ผมมันข้ามซอชิลเลยว่ะผมว่าซอชิลไม่ไม่น่าอัพแล้วอะเพราะว่ามันมันควรจะขายเกมใหม่ซะมากกว่าเอาล่ะอัพเดตอะไรครับมันมีหลุดนิดนะไอเรื่องบ้านอะใครที่ไม่รู้มันจะมีบ้านบ้านโมเดิร์นของแบบยุคปัจจุบันอะ มันรู้จะมีหรือเปล่านะฮะไล่เนื้อเรื่องเลยดีกว่าผมยังไม่เคยถ่ายรูปเลยนะเอาจริงๆไม่เคยเข้าไปถ่ายรูปเลยตั้งแต่เล่นมาขอเนื้อเรื่องใหม่นมผมชอบโบโรูมากเลยเอาแบบโบโรูแบบมาแบบมาสู้กับเราอีกครั้งแบบในฐานะแบบแบบแล้วเนี่ยนะตัวร้ายโคตรเท่ อัพเดตเดย์เบรกอ๋ออ๋อเมื่อกี้เป็นรูปไอ้นี่มันเป็นรูปเอ่อมอนอัลฟาโอเคโอเคลาดไชนีกันแล้วนะฮะอะไรอ่ะเฮ้ยเนื้อเรื่องต่อมีต่อป่ะอ๋อไม่ใช่เฮ้ยทำไมมีสองตัวหรือมันแค่สู้เหรอสู้สองตัวพร้อมกันเหรอวะ Daybreak Update นะครับโอเคครับอัปเดตฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับโอเคปรากฏการนะฮะที่เราจะต้องไปเจอนะครับ d a y b r e a ท่งาโอเคดีนะถ้าจบนี้ผมว่าไม่มีเลยนะเพราะอันสุดนี่คือเกมล่าสุดแล้วนะ มีแจกบอลด้วยอ,อ่ะอา u ซิอุสแอดเวนเจอร์นะครับสผาราได้มตีมหมหมั้ยผมว่ามันมันมันสุดแล้วคือถ้าเกิดมันเจ๋งจริงนะมันต้องปล่อยอีกอันหนึ่งฮ้ว,วมติงอะไรอน,นิเมชซีนลลีออจงสตรอรีร่โอ้ในปีนี้ด้วย Please wait for future announcements to learn more. What did you do? What did you do? Yeah. We hope you will learn you know you know Pokemon move down, games will continue to evolve in the future. Mimi, <sighs> I we'll shared with you today the latest information about no the no variety no idea, of our games. But no to wrap things up, we'd like to end this presentation by sharing one more video. One more video! Oh! Pokemon! Pokemon! Uh, Battle Little Chan! ดีเทคทีฟก็ได้อะดีเทคทีฟนักสืบตำรวจมาสืบคน้นหาเออเห,หาหลักฐานพยายามวัตถุกโห่ดีเทคทีฟว่ะดีเทคทีฟแน่เลยเพราะว่ามันประกาศนานแล้วอ่ะ เกมฟรีครับเขา้าใจนำเสนออยากดูภาพดิทีปเป็นไงน่าดิทีไปแหละถ้าเป็นเจนเก้านะผมว่าไม่น่าใช่ปกติเจนเก้าผมไม่เคยเห็นการเปิดตัวแบบด้วยวิธีนี้อ่ะหาอะไรหาลักฐานเหรอปิกจูโผล่มาแน่นเลย

เจ้าจริงๆเหรอโอ้แอนิเมชันตะกี้ไม่นั้นมันเดินแบบอาซูนเลยนะเฮ้ยโอ้โหใช่ฮะมอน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 เอน็นบีซีเดินได้มันก็ปกติแต่ว่ามันดูมีชีวิชีวามากภาพเป็นภาพที่ดูมันจะดูอัพเกรดขึ้นไหมี๋ยวสเตอรเดียหรือเปล่าวะเฮ้ยสเตเนียหรือเปล่าวะ ม,มันดูน่าจะเป็นเจงเก้านะบ้านเราบ้านเราใช่ป่ะใช่แหละแต่ว,ว่าไอ้นี่ตัวเอกม,มันดูดูเรียบร้อยจังวะปัญหาคือถ้าเป็นเจงเก้าต้องต,อง,ตองอีกว่ามาจากประเทศไหนลงสวิชเดี๋ยว,เ,ยวเอาชื่อมาก่อนมันชื่อว่าอะไรมันชื่อว่าอะไร หรือปลายปีไปกันต่อครับสำหรับซีรีส์โปกเมม่อนครับในปลายปีนี้ครับโอ้หืมสกาเล็ดไวเอาเล็ดเมงเลยอ้อำตาไหลอ้า เราจะค่อยไปพูดต่อกันในทีหลังแล้วแันนะว่ามีอะไรบ้างโอ้ตื่นตันใจมากครับไม่บอกเลยนะผมไม่มีควาคิดว่าเจงเก้ามาจะออกมาแบบแบบอย่างเงี้ยมันรู้สึกมันมีหรือไม่มีมันก็ไม่ต่างกันนะอะไรเงี้ยโอ้โมาแล้วคือสิ่งที่เราเห็นนะครับภาพกราฟ,ฟิกเป็นแบบสเกลอย่างนี้เลยเป็นสเกลที่ทุกคนยอมรับก็ว่าได้ น่าจะเป็นสเกลแบบเออก็คือแบบซอสชิลนะครับแต่ที่ผมสังเกตเห็นก็คือตัวโปเกมอนน่าจะเอาคราวนี้น่าจะเป็นแบบผสมอสูรกับไวร์เลียแน่ๆก็รอดูแล้วกันนะครับยังไม่เห็นเกมเพย์เห็นแค่สตาร์เตอร์นะครับสามตัวเป็นสามตัวใหม่แม่งตอนแรกมองปุ๊บเฮ้ยใช่แหละม่ใช่แฟนอาร์ตของจริงฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ครับก็ขอจบลงกันที่ตรงนี้ครับสำหรับรีแอคชั่นนะครับการดูโปเกมอน เดย์นะครับในวันที่20กุมภาพันธ์ของปี2022นะครับหวังว่าทุกคนครับน่าจะพึงพอใจครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับโฟมบอลเดย์ด้วยนะครับเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะบอกว่าทุกคนครับจะถูกใจครับบ๊ายบายสวัสดีครับ